เป้าเตรียมเป้าเตรียมอย่าก้ม
Last player standing.
อย่าก้มเป้าอย่าก้มเป้าอย่าก้ม เดินมายัดเลยเดินยิงเดินยิง
One enemy
รอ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 โอ้ เออมาดิไอ้สัตว์ เออทำดีเพื่อน
ไม่ไอ้คนที่มันบอกกูยิงไม่ได้มันเป็นน่าจะออกมาน่าจะออกมา
อะไร มาให้แอปมันฟูลไบไปคนเดียวไป เอาฟอร์บาย
อะไรฟอร์บายเพื่อน
บี เอ็น จี
เออสวยสวยสวยนี่ไงมึงมาดิไอสัตว์พวกกูใจมาแล้วอ่ะใจพวกกูสู้อ่ะไปไปเข้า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 ไป ไปเข้าไปไหลเข้าไปไป
Go let's go
เอาสไปมาพีนโอ้โห
วาง
อะไรคือฟอร์บายแล้วกันก่อน
Enemy spotted B.
เป็นน้องกูเล่นก่อน กูต้องออกมากูต้องออกมา
Reloading.
เฮีย
ระวังตัวอ้อมหลังนะเว้ย
มันอยู่ในนี้มันอยู่ในนี้มันอยู่ในนี้
รอก็ได้เราได้เปรียบกว่าเราได้เปรียบกว่า
เสกเสกข้างล่าง
โล
One enemy
ตัวเดียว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 
Reloading.
ทางขวาทางขวาข้างหลังมึงอ่ะไม่ใช่ทางนี้
มามันกับน้องไป
พวกมึงหิวหรือเปล่า
Reloading.
เหี้ย
ความเอาครอบงำเนี่ย ไม่เอามีดไล่ฟันมันไปเลยวะ
เออไล่ฟันแรงแพทย์ไอ้เหี้ย
เออไม่นะ
เอาฟันแรงแพท
ก็จะฟอร์บายกันแล้วเพื่อน
เออฟอร์ดบัตรไอ้เหี้ยอะไรวะ
ซื้อพวกสเปกเตอร์ไงน้องพวกปืนไม่ได้ จะได้พื้นที่ได้
Reloading.
มันดักมันดัก
Enemy spotted B.
จะเข้าเลยไหม
Toxin
โรเตะเหรอ
กลางกลางเข้ากลาง
ระวังนะให้แอปเปิดก่อน
Still in sight.
เล่นดำจ่อเนี่ยนะไอ้เหี้ยหัวก่อน
There.
ยัดเลย
Multiple enemies B.
ไว้
เออ เพชรเออ
เจ็บเจ็บเจ็บอยู่เจ็บอยู่
หลังมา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 
คนเหยียบกับ
ระวังระวังกูจะเนี่ย
กูดูให้อยู่
ไปไปไปเข้าไปเข้าไป
เปิดไปก่อน
โอ้ ดีโอ้ย
ตายแล้ว
เข้าไปดิ
เฮ้ย
จะวอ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 ที่จอดเลย
บนกเราสู้สู้สู้
กดเลยนะ เหี้ยแม่งแข็งว่ะ
There.
สลิงมาล็อกสลิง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 
สโมกให้สโมกให้สโมกให้ไปเลยไปเลย
โอ้โห
เฮ้ย
โอ้ สามตัวสามตัวเลยนะหลังกล่อง
เฮ้ยมายิงให้หน่อย
เสกเสก
Spike down B.
Last player standing.
โอ้โห
ไอ้สัตว์
เฮีย
เจ็บแล้วเจ็บ
ยิงทะลุเลยอ่ะกูยิงโดนตีนเจ็ดนัดหนึ่งอ่ะยี่สิบเก้า
เฮ้ยไอ้เหี้ยอันนี้ไงติดเลนไอ้เหี้ยนี่ไงติดเลนไง
ไปไหนวะ
Reloading.
Reloading.
น่าเจ็บน่าเจ็บน่าเจ็บ
Reload.
เดี๋ยวมาตีเลยใครใครเอ้ยโอ้มันเก็บดิเก็บดิ
Blocking sight.
เข้ามาเข้ามาเข้ามาดิ
โดนไฟกูโดนไฟ
Last player
เลน่าเลน่า
ไอ้เหี้ยปันโดดกลางอยู่
Down B.
ทำไม่เป็นนะ
อันปันมึงต้องมึงต้องกระโดดแล้วกดชิปพร้อมกันไปเหยียบตรงขอบไปเหยียบตรงขอบ
เออขอบนั้นแหละ
เหยียบตรงขอบไม่เดินเดินไปคิดวอลเลย
เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
เจ็บเจ็บ
สวย
ปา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 
จริง
ฝั่งนั้น
ที่แสงกูมันมันสกอร์เท่ากู
โอ้คืออะไรวะ
เด็ก
เหมือนเดิมเลย
ไปเถอะไปเถอะ
โอ้ยกูเจ็บกูเจ็บกูเจ็บ
เจ็บทางตาย
ไม่น่าแต่เกมนี้เกมนี้ไม่คืนนะ
โอ้ยมันมาแล้วพี่
ถอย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 
ใกล้แกดี
Last player standing.
เออ
โอ้สิบสามไอ้เหี้ย
เจ็บตัวระเบิดเลยอ่ะ
ตัดกูแตกคู่แรกเลยเฮียแม่งเลยโดนปูซะงั้นวะ
สู้สู้สู้บนกบนกเรา
บี เอ็น จี
เฮ้ย
ไม่มึงนะ
มึงจะวัดตลอดเลยเหรอคืออะไรอ่ะสไนเหรอ
โดนตัวไปโดนสะพายไอ้สัตว์
เฮ้ยแม่งเก่งว่ะ
โอ้เหี้ยปวด
เอาดิโดนยัดเลย
อะไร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 
อ่า
อะไร
เออ
เฮียไอ้เจ็ดไม่เอาเลยเลยอ่ะไอ้ชนต้องยิงให้อ่ะ
อันเจ็บมึงมึงไม่เปิดแมปเหรอ
ไม่
โอ้ยหาติดเลยก็ได้มั้ง
โอ้โอ้
โดนปืนยิงกับตายไอ้เหี้ย
เสียสมาธิโดนโดน
กระสุนหมดหมดทุกอย่างเลย
โอ้ยหมดทุกอย่างเลยไอ้สัตว์โอ้เจ็ดร้อยยี่สิบไอ้เหี้ยไม่ตายไอ้สัตว์
สติกอย่างเดียวมันปาไม่ได้
ปาได้นี่กลายเป็นเจ็ดเลย
ไปแล้วโดนชัวร์เลยเฮียไม่ทัน
โอ้ปุ๊บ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 ไม่มีไม่มีไม่มี
มาถามไม่หน่อยพี่โอมเดี๋ยวกูล็อกให้
ได้กูสับ
มันบอล
บางที
เจ็ดเจ็ด
ยิงตัวที่มาฟันบอก
Reloading.
โอ้ย เรน่ามาแล้ววะ
เป็นหน้าบี
วัดวัดดีปะ
ว่าไงอะ
Reloading.
เออเหี้ย
เสร็จต้นหัวเสร็จต้นหัวโคตรเจ็บร้อยร้อยกว่า
หนึ่งหัวโดนตัวไอ้สัตว์
เฮ้ยมาเอาสไปไปหน่อยดิใครก็ได้
โอ้โหมันติดแปดเยอะ
ไม่มีใครเห็นกูใช่ปะ
ไม่มีไม่มี
ไม่มี
โอ้ย
Last player standing.
What the fuck
กูจะตัดออกไปแล้วไอ้สัตว์เอ้ยกูบอกให้มากับกูไอ้เหี้ยโอมเอ้ยล่อไปศูนย์เจ็ดได้เหี้ย
You will not kill my
โอ้ยกูจะเป็นบ้าเหี้ยไม่ยิง
นี่มันด่านลับไม่เอาอะไรมาก
โอ้ยไอ้
Still in sight.
มากูได้
Reloading.
เปิดนะเปิดนะ
ปืนไม่ทัน
เปิดไปเปิดไปเปิดไป
อ่า
โอ้
ช้าไป
โอ้ยวิ่งเข้ามากูตายเลยเหี้ยมันตามกูมันตามกูกูตายรอให้ไปล้างหมดก็ได้มั้ง
โอ้
มันวิ่งตามหลังมึงมาอ่ะ
Spike down
มันวิ่งตามหลังมึงมาเลยอ่ะ
ไม่มีคนดูอ๋อสโมกไอ้สัตว์
สโมกไอ้เหี้ยมันวิ่งตามหลังมึงเลย
ไม่เป็นไรครับกูยิงเยอะแล้วยนก็ยนไม่เยอะหรอก
แต่ตัวเยอะ
โหมันยังไม่จบเกมเลย
แม่มึงนะไอ้เหี้ยเดินมาให้เยอะโดนกูเลยแต่ข้อหลังสุดไอ้สัตว์
เดนเดอร์ไอ้สโมกแล้วพี่เข้ามาเข้ามาเข้ามา
เขาอยู่เขาอยู่
เข้ามาเข้ามาพี่
โยมชัด
โดนที่อะไรยิงโอ้โหเฮ้ย
แป๊บแป๊บส่งเออไป
ออฟระวังออฟ
โอ้คนสามคนสามสามตัวอ้ำ
สวยตายแล้วเพื่อน
สวย
เฮ้ยตรงกูตรงกูตรงกูได้ยินเสียงตัวนึงกูรอกูรอกูรอ
เยน่าเขาเจ็บโดนขา
One enemy remaining.
ตาย
เอ้ย
เฮ้ยเอาวัดไปเหี้ยอย่าวัดได้ก็วัดไป
ว้ายสโมกลงเลย
อย่างน้อยต้องได้สักสักห้าแต้มอ่ะ
Reloading.
เดินปันปันไว้อยู่กับมึง
Get out of my way.
โอ้ยยิงกู
เฮ้ยสวยสวยสวยอมสวยสวยสวย
แม่มึงตายนะ
เฮ้ยเหี้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย
มาจากทางท่อนะตัว
โอ้ยเจ็บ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 
โดนหัวโดนหัว
อะไรเปล่า
หัวเด็กเหี้ย
กูจักไอ้เหี้ย
ออฟระวังออฟ
ตาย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 
ตายออฟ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 ตาย
โปไอ้ที่โปรีพอร์ตรีพอร์ตเลเปอร์เลเปอร์นะเลเปอร์
One enemy remaining.
เอา
Last player standing.
โดนเฉยเลย
Spike down mid.
หลังหลังหลัง
เอาหลังก่อนเดินยัดเลย
เดี๋ยว
เดียว
ที่คิวอยู่หาซ้ายเพื่อน
โอเชยูลิงหัวซ้าย
มึงจะหลบทำไมมึงคน
ให้แบบเอาอ่ะ
ให้เสียงเป็นปืนเนี่ย
เอาวอลขึ้น
เอาเหรอ
โอ้โหตาย
Poison
มันกูได้ยินเสียง
เอามามันมา
Poison's off.
โอ้ยโอ้ย
อุ้ยไงเหี้ยระวังแอป
ดูนัดเดียวไอ้เหี้ย
เอใช่ไหม
เอบิมเอบิม
เฮ้ยตัวเดียวเหรอพวกมึงเห็นตัวเดียว
ตัวเดียว
ฮะโดน
อีกเจ็ดเจ็ดเจ็ดไปตรงนั้นแหละไอ้ปันระวัง
ไอ้กูได้ยินเสียงกูได้ยินเสียงมึงมึงกูได้ยินเสียงตรงนี้เสกเสกเสก
เจ็ดเจ็ดอยู่ในนั้น
thirty seconds left. One enemy remaining.
เสกเสก มาเสกกันเสกกัน
Spike planted.
ไปเข้าแบบเออ
เออ
มึงมึงเห็นว่ากูถืออะไรมาเนี่ยมึงยิงทำไมเนี่ย
โอ้โทษทีน้อง
นี่นี่กูยังไม่ได้เจอมึงโดยการแทงใคร
เฮ้ยมึงอ๋อเดี๋ยวเขามีเชลลี่ไปแล้ว
ไม่มีไม่มีเลยเฮียสแกนแล้วไม่มีอ่ะฝากดูด้วยนะ
Reloading.
ปันเล่นกล้องอยู่เล่นกล้องผิวอ่ะปันเล่นกล้องผิวอ่ะ
ไม่กูว่าเอกูว่าเจ็ดมาแสม
เอ้ยมาแล้วโผล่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 กลางมีสอง
กลางสอง
ดูไปตัว
ไปรีบตัวนึง
เออหายละ
Poison orb emitting.
ลูกซองขบวนมาแล้ว
Toxins going up. Poison's off.
เอาเอามาดิเอา
Toxin screen down. โอ้กูจะโดนยิงหัว
ระวังลูกซอง
ตายสไปตกสไปตก
Spike down B.
ตาย
One enemy remaining.
เลน่าเลน่าลูกซองตรงนั้นอะตรงตรงซอกที่กูตายอะเพื่อนถามว่าร้อนไหน
เว้ย
Toxins going up.
จักรยาน
เลน่าลูกซองใช่ไหม
ใช่ใช่ช็อตตี้ช็อตตี้
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวสไปอยู่นี่
กูก็น่าจะอ้อมสี่สี่กูอยู่สี่
Toxin screen down.
อันนี้พูดอันนี้อันนี้อันนี้ไม่ได้เว้ยสี่สี่
เฮ้ยจริงด้วยไอ้สัตว์ยึดแม่ปันปันเข้าไปที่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 นี่ไงไอ้สัตว์เดี๋ยวเป็นกระสุน
Toxins going up. Poison orb emitting.
เอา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 วออีลงเอาวออี
พอดีกันพอดีมีดใหม่ทำกูสติเพื่อน
กูนึกว่าสติแตกแล้วไอ้เสื้อ
โอ้ยไอ้เหี้ยหมกโชว์โชว์กูมาให้โชว์ล้อกูก่อน
โอ้ยคิวจอยร้อยสี่
ไปก่อนไปก่อนไอ้เหี้ย
กลางตรงกลางสองตัวกลางสอง
ที่สี่ที่ห้ากูไม่ยิงควยเลยเลยว่ะสกอร์พวกมึงไม่ขยับเลยนะเว้ย
เอ้ยแอปเอ้ย
แอปแอปถือมีดจะไปแทงมันไงมัน
One enemy remaining.
ขวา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 มันลงอยู่ในท่อนะ
เฮ้ยค่อยไปด้วยกัน
ไปแล้ว ต้องยิงแล้วแหละยิงผิดเนี่ย
ไอ้พี่พร้อมกันนะเฮียเปล่า
ผมได้สอบคุณพร
Last player
โอ้สี่สิบปันทำได้ปันทำได้ปันทำได้
standing.
ที่หมายความว่าพร้อมกันปะโชว์เอ้ยปันเอ้ยโชว์
ไม่กูกูกูเห็นมันก่อนไงใจเย็นปันทำได้ปันทำได้
โดดยัดเลยปันโดด
นี่ไงแดกมีกระสุนน่ะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมันโดนหัวมึงด้วยนี่มึงแก
แดกมีกระสุน
แชมเปี้ยนแชมเปี้ยน
เออเดี๋ยวเก็บให้หรอก
คนเก็บปีบักปันไว้ไอ้สัตว์
Cage, cage
ไม่กูไม่ได้เล่นกูไม่ได้เล่น skin นี้
เชื่อกูกูบอกแล้วเมื่อกี้ถึงกูตายก่อนไอ้ปันก็ทำได้กูจะกูจะดูศักยภาพของ
เจ็ดกี่ตัววะตกลง
ตายสิบหกตัวมันเกินไปเป้าโชว์โชว์ดูพวกมันอยู่มันตายตั้งสิบเจ็ดตัว
มึงจะทำให้มันเสียชื่อเหรอวะ
เออเออ
โดนหัวนัดหนึ่งจุ๊บที่เหลือสู้
ฆาตกรไอโอมลงดิสที่ชอบอ่ะบอกพ่อบอกพ่อเว้ย
สวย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 
Spike down mid.
ไปดาวมิดแล้วเฝ้าเลยนี่ไงไอ้สัตว์
ขวา
เหี้ย
ซ้ายซ้าย
One enemy
อะไรอย่ามั่วอย่ามั่วคุณรู้ดี
remaining.
เดี๋ยวก่อนเจ็ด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 
โอ้เอาเอาเอาปันเอาเอาช่วยได้
นี่ไงสู้ได้
เฮ้ย
Attackers win.
ไอ้เหี้ยไอ้ปันไอ้ปัน
ไอ้เหี้ย